สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมพี่หนุ่มมะนาวหวานครับ มากับวันนี้เชฟแบงค์กระทะบานวี <laughs> นี่วันนี้มีแขกผู้ทรงเกียรติด้วย
ยา
อ้าวยายา แนะนำชื่อหน่อย น้องเอื้อครับน้องเอื้อ เป็นลูกของ แอดมินอาร์ม วันนี้ทำอะไร
ไอติมสตรอเบอรี่
ไอศครีมโฮมเมดสตรอเบอรี่ ฝีมือเชฟแบงค์เอาเริ่มเลยสตรอเบอรี่เนี่ย เป็นพระเอกครับวันนี้ <coughs> ส่วนผสมมีสตรอเบอรี่ อะไรต่อ
มะนาว แล้วก็ไข่ นม แล้วก็วิปปิ้งครีม น้ำตาล แล้วก็เกลือ
เริ่มต้นเลย เราเอาสตรอเบอรี่ไปแช่เย็นให้มันแข็ง แล้วก็เราออกมานะครับทำกำดง
ใส่ลงไปเลย
ใส่ไปเลยมะนาวประมาณ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลประมาณ1ช้อนชา แล้วก็มาขยุบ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 เลย เขย่าเขย่าให้มันเข้ากัน ระหว่างที่เรารอให้ มะนาวกับน้ำตาลสตรอเบอรี่ทำปฏิกิริยาต่อกันนะครับ อ่ะเตรียมต่อไปเลย ไข่ไก่
ตอกใส่น้ำ
ตอกไปนั่นไปเลย เอานี้ก่อนก็ได้ กลัวจะแตกก็
พี่บอสถ่ายพี่แม็กกับลุงบอยคนเดียวนะไม่คนนึง
เฮ้ยถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยเพราะเดี๋ยววันนี้มันมีมะนาวอยู่
เอ้ยทำไมมัน
มีอะไร
ไม่มันแข็งอะ
ก็ตัวเองไม่ต่อให้มันรอบสิครับ น้ำตาล ตาลแค่นี้ ครึ่งช้อนโต๊ะ อ่ะตีไปก่อน
ขอดูในนี้หน่อย ว่าขอดู
เป็นไงบ้าง ใส่เกลือหน่อย ใส่เกลือหยิบมือ ปลายช้อน ตีมันขึ้นเป็นสีขาว เอียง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 นี้ พี่บอสมาถ่ายลูก
ตีไม่ได้อ่ะไม่ถนัด
ขนาดไหนก็ตีนะ ตีจนขึ้นขาวก่อน เป็นไงบ้าง เอียงต้องเอียง เอียงหน่อยมันจะได้ เอียงงั้น ได้ถึงเนื้อ เป็นไงครับท่านผู้ชมเห็นยังเป็นไงบ้าง ขึ้นขาวยัง ยังไม่ขึ้นฟู
ยังไม่ขึ้นขาเลยอ่ะ
เวลาตีต้องตีไปทางเดียวกันนะครับ
พ่อ
เหนื่อยอ่ะ
เอา <laughs> ตีไปดิ ไหนพ่อลองตีดิ
โอ้ตีเร็วเลยอ่ะ มือสั่นเลยอ่ะ
มือสั่นเลยใช่ไหม
ใช่
อ้าวขึ้นแล้ว
ขอดูหน่อย
นี่ขึ้นขาวอย่างนี้ครับ
น่าจะขึ้นขาวแล้ว
อ้าวแบงค์ ต่อ พ่อเทนี่ใส่ไปแล้ว
โอ้โห
บีไหม
สตรอเบอรี่
บีไหม
ไม่ต้องตีไปครับตีไปเลย
โอ๊ย
มันก็ติดอย่างนั้นเลย
ตีไปดิ
โอ๊ยโอ๊ย
ใส่นมสดแล้วนะ ใส่นมสดครึ่งกล่อง
อ๋อ
ยังไม่ถึงครึ่งเลย คนให้เข้ากัน ชิมรสชาติหน่อย เอานิ้วแตะชิม เป็นไง
ไข่ กินไข่ดิบ
เป็นไง
เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยว
เปรี้ยวไง เค็ม
แข็งอ่ะ
ใส่น้ำตาลไป ครึ่งช้อน โต๊ะ ตี อ่ะมาได้ละ
ไปลงไปเลยเหรอ
ทิ้งไป
น้องก็เป็นคนอันนี้เอง กดเลยนะ
ให้น้องเอื้อกด
เอาไว้
เอาเอื้อกดลูก ปิดปิดปิดโอเค พอละ
แค่เนี้ย
แค่นี้ครับ
มันแค่เนี้ย
เทใส่กล่องลูก
แค่เนี้ย
แค่นี้แหละครับเห็นไหมสวยไหม
แต่มันก็มีเนื้อสตรอเบอรี่
มันต้องมีเนื้อสตรอเบอรี่สิครับ
อันนี้
เอาวิปครีมใ
ใส่
วิปครีม
ไหน
ส่ประมาณ
ใส่นี่
นี่สิ เดี๋ยวเทนี้เทนี้จะได้รู้กะถูก
ได้ กลิ่นสตรอเบอรี่อ่ะ
พอ
ได้กลิ่นสตรอเบอรี่เยอะจัง
ไม่ต้องเยอะนะครับวิปครีม เอาละ
ได้กลิ่นสตรอเบอรี่จังอ่ะ
เหรอ
ได้กลิ่นสตรอเบอรี่ไหมลุงบอย
อ้าวเอามาคนลูกได้กลิ่นลูก
แล้วพี่แบงค์ล่ะได้กลิ่นไหม
หอม
หอม
คนลูกคนให้เข้ากัน
หอมกลิ่นสตรอเบอรี่
นี่
พี่แบงค์ทำอะไร
อ่ะพอแล้ว เดี๋ยวเราเอาส่วนผสมอันนี้ไปแช่ช่องฟิต2 ชั่วโมง แล้วก็ออกมากวนอีกทีนึง หรือว่าจะกวนทุกชั่วโมงก็ได้เพราะมันจะเป็นไอติมเร็ว เดี๋ยวอีก2 ชั่วโมงมาเจอกันครับ พอครบชั่วโมงครับ ได้สักชั่วโมงกว่าๆแล้วเอาลงมากวน เอาลงมาคนดู ว่ามันเป็นตัวหรือยัง เป็นไหม
เนี่ย
เริ่มมียังลูกฮะ
ก็ ไม่ค่อยเห็นอะแต่ก็เห็นอยู่นิดนึง
เหรอ มันจะคล้ายโยเกิร์ตป่ะ
คล้ายอยู่
คล้ายโยเกิร์ตไหม ไปเอาช้อนมาอีกคันนึงมาชิมดิรสชาติเป็นไง น้องเอื้อกินอะไรอ่ะ
ไอติม
เอ้าทำไมไม่รอติมเนี่ย <laughs> ไปเอาติมมากินก่อนแล้ว
กินอันนี้ลองท้อง
โอเคโอเคโอเคพี่แบงค์ชิมที่ลูกรสชาติเป็นไงบ้าง น้ำตาลใส่ช้อนเลย ช้อน
ทำไมมันเค็มอ่ะ
แบงค์หน้ามาตี
อะไรอ่ะ
เครื่องที่ตี เค็มนมไง เกลือเราก็ใส่ไปหน่อยด้วยแล้วก็เค็มนมด้วยลูก แต่สีใช้ได้เลยเนี่ย
ขอลองนิดนึง
เอาวาง
มาว่ามันเค็มหรือเปล่า
เอาวาง
ใส่นี้
น้องก็ลองดูหน่อย
เรากินให้น้องชิมบ้าง
อยากแตะลิ้นดูอ่ะ
ลองแตะแล้วชิม เฮ้ย
อะไร
อันนี้จิ้ม
เอานิ้วจิ้มแล้วแตะแล้วจิ้มแล้ว จิ้มเลย โอเคไหม
ไม่เห็นเค็มสักหน่อยเลย
เอาไปแบงค์คนไป
มันไม่เห็นเค็มสักหน่อยเลยพี่แบงค์
เค็มอยู่ นิดนึง
คนไป คนให้น้ำลายมันละลายหมด
ว้า
ไอ้น้ำตาลละลายหมด ระวังกระเด็น ก็จะกลายเป็นไอติม ได้นะเพราะมันมีฟองเยอะลูก อ่ะพอ วางนี้ เอาสตรอเบอรี่ออกให้หมด ไปปิดแช่ไว้เหมือนเดิม โอเคครับเรามาคนกันทุกชั่วโมงนะ แช่ช่องฟิตเหมือนเดิม อุ้ยไอ้ยักษ์ช่องฟิตอะไรเต็มไปหมดเลย หลังจากที่เราแช่ไว้คืนนึงแล้วนะครับ มาดูเนื้อไอติมกัน ใช้ได้ เนื้อไอติม ก็จะ มีความนุ่มมีความเนียนหน่อย เรากวนอยู่ประมาณ4ครั้ง ครั้งห่างกันประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะฮะ แล้วจากนั้นผมก็ไม่ได้กวนเลยก็เนี่ยมาดูตอนเช้าแล้วสภาพเป็นอย่างนี้แล้ว โอเคอยู่ เดี๋ยวลองชิมรสชาติ มันเปรี้ยว เค็มนิดๆไม่มีหวานเลย ยังไม่ผ่าน <laughs> อ่ะช่างภาพลองชิมดิ เป็นไง บอกมาด้วย
อร่อย
อร่อยเลยใช่ไหม มันก็อร่อยอ่ะก็ใช้ได้
แบงไม่เค็มอ่ะ
ไม่เค็มหรอก มันก็ติดเค็มนิดๆอ่ะ อาจจะเค็มมาจาก ไอ เราใส่เกลือป่นไป นั่นด้วยเยอะด้วยแหละ โอเคใช้ได้ครับ ก็ไอติมโฮมเมดสตรอเบอรี่ อร่อย <laughs> โอเคเดี๋ยว เราไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องพี่หนุ่มมะนาวหวาน สวัสดีครับ